เดี๋ยวช่วยน้ำเองเดี๋ยวช่วยน้ำเอง
เออพี่
มันไม่ช่วยน้องเหรอ
ไม่ช่วย
ไม่ช่วย
คือน้องนั่งรอบแรกไงพี่
อ้าวติดคือ
<laughs>
กูอ้อข้อหายอมได้ของพี่
ก็หา
<laughs> เรียบร้อย
ไอสัตว์กูไม่ใส่แล้วอี skin เหี้ยนี่
ตายกันสามคนเลยนะ
โอ้โห
ดู
จะไม่ใส่แล้วอี skin เวนตะไรนี่
ด่านนครนี่แหละเลย
นครเหรอเล่นอะไรดีวะ
คนเล่นนักบวชให้แล้วอ่ะเราเล่นอะไรดีอ่ะ
หนูเผ็ด
นะ
เล่นนะอีฟเล่นอะไร
นักบวชมีมากกว่าหนึ่งก็ยังดีก็ดีนะด่านเนี้ย
ฮะ
มากกว่าหนึ่งก็ดีนะ
โอเคพี่งั้นเราเล่นนักบวชกันเถอะ
มันปั่นมันปั่น
เล่นด้วย
โอเคเลย
มันปั่นประสาทฮันเตอร์ดี
เล่นด้วย เล่นด้วย
มานักบวชสี่เลยพี่นายมาเร็ว ไม่ใส่ skin ไหนดีไม่เราจะแบบรับบทเป็นข้อหามยามหลัก
เออ
พี่น้ำยังจำเหตุการณ์ตอนนั้นยังไม่ได้หรอ แต่ skin นี้แล้วเป็นยังไงข้อหามยามร้าย
ทุกคนตายแทนทุกคนเลย
ใช่คุณน้ำ
ข้อหามยามร้าย
แล้ว ใช่แล้วคนที่ให้เหล้าเท่ากับแช่ง
แช่ง
ตัวเอง
แย่มาก
คนที่
ก็คือว่าให้เหล้าน้ำไปแล้วฮันก็ไม่ไล่น้ำมันไล่บาร์เทนเดอร์ใช่
นี่อะไร
สงสาร
คือใครที่ไปช่วยพี่น้ำที่ใส่ skin ข้อหามยามร้ายตายหมดที่ไม่ใช่พี่น้ำอย่าช่วยเขา
ใช่ใช่ ไม่เราตายเว้ยเราตายหน้า หลุม
เอาล่ะ
เที่ยนะตายหน้าหลุม
ได้เวลาไปปั่น
วิวัฒดีเขาหามยามร้าย
แหม ดี
อยู่กับใครอ่ะ
วันดีนางปะการัง
เราเซตวาร์ปกันก่อนไหม
เราแล้ว
อันนี้ใครเนี่ย
กูว่าควรเซตแล้วล่ะ
น้อง
เออว่าเราควรไป
น้ำเชื่อพี่
น้อง
อุ้ย
เราว่าเราควรไป
น้ำที่โดนลุมอ่ะ
ว้าว
อ้าวเหรอสงสัยเราจะแบบข้อหามยามร้ายละ
อ้าวเพราะอ้าวเขาหามยามร้าย
ลากเคราะห์ไปหาเธอน่ะ
อ้าวอ้าวเขาหามยามร้าย
หึนั่นใครอ่ะ
น้
อยู่ข้างหลังเราเนี่ยนู่นน่ะเขาหามยามร้ายอยู่ข้างหลังเราอ่ะดูดิ สวัสดีอ้าว
เอ้ากูกำลังจะเปิดวาร์ปเลย
อ้าว อ้าว
ำเฮ้ยวาร์ปใครวาร์ปใครขอใช้บริการหน่อยอุ้ยอุ้ยโดนยิง
วิมามามา
เออ
เรียบร้อยหนึ่งเข้าวาไม่ทัน
อุ้ย อุ้ย
พี่
อุ้ย
อุ้ยมาแล้ว
ขอใช้บริการ
ตาย
มาแล้วปา
หน่อย
โอ้
หนีเหอะ
ครับ
โห
หนีเถอะปา
โอ้โห
ปาปาทางหนีทีไล่
ข้อหามยามร้าย
เฮ้ย เราเป็นแก๊งเดียวกันนะต้อง
เฮ้ย
ปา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 
เออ
ไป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 
มันไปแล้ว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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราต้องแบ่งปันวาร์ปกันเอ้า อุ้ยพี่ไม่รอดละ
อ้าว เรียบร้อยรวมพลังผู้
อุ้ย
เฟรมไม่บังให้พี่เลยอ่ะเข้า
ล่า
เอ้าแล้วมันไม่มีใครอุ้มด้วยนะ
วาย
โอเคกูขอถอนคำพูด
เออ
ไม่เป็นไรนะเฟรม
ตาย
ตามพี่มา
หามยามละ
ตายตายข้อหามยามร้ายรอดคนเดียวตายตาย
เพราะว่าหามยามละ
แย่มาก
ตายข้อหามยามร้ายรอด โอเคกูไม่น่ารอดแล้วล่ะ
แย่มากมาช่วยเลยใครก็ได้
โอ้ ย โอ้ยพี่ใครจะช่วยพี่ละน้องยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย
นะ พี่จะช่วยตอนคุณพิมพ์เฟส
น้องยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย
What the fuck เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เออ โอ้ยโดนลุมโดนลุมโอ้ย
อุ้ย
อุ้ยเขาหามยาม
มึงโดนลุลุมกู
ลุม
ร้ายไปตายซะ
โดนกวาง เอาเอ้ย
พี่ บิง
ไม่ช่วยนะพี่
กวางบิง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 บิงยัดเลยแหละ
น้ำมาปั่นแทนพี่หน่อยนะ
เฮ้ยน้ำเปิดวาร์ปมาจากข้างหลังเรามาช่วย
อันดับแรกนะพี่เกชาตามหลังกูมา
อุ้ย
ดูทั่วไปแหละ
พี่น้ำพี่น้ำเนี่ยใส่
พี่เพชรช่วยไม่ต้องละ
พี่น้ำพี่น้ำเนี่ยใส่สกินเขาหามยำร้ายมา
อ้าวอุตส่าห์มาช่วย
ไม่เป็นไร
พี่น้ำเนี่ย
ไม่เป็นไร
โง่อะไรไอ้สัตว์
ยื้อหน่อยนับเต่ง
พี่น้ำอย่าหาใส่สกินเขาหามยำร้ายมาเนี่ยแก๊งเก๋เนี่ยตายกันหมด
กูบอกแล้วมันข้อหามยามร้าย
แก๊งเก๋ตายหมดเลยตายหมดเลยเออ
เฮ้ยเรา
เฮ้ย
ใส่อี skin นั้นก็ดีอยู่แล้ว
อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวเดี๋ยวช่วย น้ำเองเดี๋ยวช่วยน้ำเองเดี๋ยวช่วยน้ำเอง
น้ำไม่ช่วยน้องเหรอ
ไม่
พี่
ไม่
ช่วย
คือน้องนั่งรอบแรกไงพี่
ช่วย อ้าวติดคือ
<laughs>
กูอ้อข้อหามยามร้ายของพี่กู
ก็หาม
เรียบร้อย
ตรงนี้
เดี๋ยวอะไร
ข้อหามยามร้าย
เออพี่ นาย
นี่แหละเขาหามยามยามไม่ได้จริง
พี่นายมาช่วยหน่อยพี่นาย
น้ำเดี๋ยวพี่เปิดวาร์ปตรงนี้ไว้ให้เดี๋ยวเข้ามานะ
จะ
พี่ว่าพี่เริ่มเชื่อแล้วแหละว่า
ช่วยหน่อย
skin นั้นที่น้ำใส่อะเป็น skin ข้อหามยามร้ายอะ
น้ำหันข้างมาเห็นปะ
น้องบอกแล้วของเทต้องโชคร้าย
ซอก น้ำเห็น
โอ้แม่
ว่า
วาร์ปไหมตรงซอยนั่นน่ะ
เห็น ไม่ใช่ว่าน้องเข้ามาไปแล้วต้องไปเจอฮันนะพี่ไม่เอาเลย
อันนี้ไม่รู้นะอันนี้พี่ไม่รู้
พี่ พี่พี่
เขาทำยามร้าย
พี่ พี่น้องว่าน้องตายคนเดียว
ไม่
คนแรกเอาง่าย
ทำไมโอ้
มันอยู่กับ
เฮ้ยมันเทมา
ข้อหามยามร้าย
อุ้ยเปลี่ยน
กวางก็เฝ้า
ไม่เป็นไรอย่าไป
ไม่ได้
กี
อุ้ย
กลัว
ชาก็วาร์ปมา
ฮันเปลี่ยนฮันเปลี่ยน
คน
ฮันเปลี่ยนฮันเปลี่ยน
ปีวะ
ไม่เป็นไรพี่เปิดให้ใหม่ พี่เปิดให้ใหม่มาเร็ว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 
พี่ พี่
เออ
พี่
พี่ทำได้แค่นี้แหละน้ำที่เหลือเอาตัว
ถึง
พี่
รอดเอาเองนะ
ถึงเวลาจุดสุดขีดแล้ว
พี่
เพราะว่าพี่เข้าวาร์ปตามน้ำไปไม่ทันอ่ะ
พี่
พี่ไม่มีของไปช่วย
นี่ ข้อหามยามร้ายกำลังจะตายไอสัตว์กูไม่ใส่แล้วอี skin เหี้ยนี่
ตายกันสามคนเลยนะ
โอ้โห
ดู
กูจะไม่ใส่แล้วอี skin เวนตะไรนี่ อ้าวว่าปล่อยกูตายไปซะดู
ไว้
โอ้ โอ้ โอ้กวางอยู่ตรงนี้โอ้ยตามหลังกูมา
โอ๊ ย
รวมพลังผู้ไล่แล้ว เรียบ เรียบร้อย
ใจเย็นๆพี่น้ำใจเย็น
โอ้ ทุกคน อย่าหาใส่ skin นี้เหี้ยนี่นะ
จะกิน
โอ้
เฮ้ยว่าแต่น้ำนั่งรอบนี้ต
ไฟใน
เออพี่
ายแล้วเหรอ
คนแรกเลยอะ
น้องก็นั่งรอบนี้ น้องก็นั่งรอบนี้รอบนี้รอบนี้นั่ง
เออตายไปด้วยกันเลยไปเลย
แก
ทำด
เรา
ี
ต้องแบบทำลายอาถรรพ์ป่ะแกเราต้องเอา skin ความยามร้ายออกประตูให้ได้
ยา ยา
อุ้ยเหลือครึ่งเดียว
ๆเออ
พี่น้ำ
เดี๋ยวเราไปเล่นในโหมดปกติ
เขาเหมือนน้องเหมือนงานน้อง
ฮะ
งานน้องเหมือนน้องน้อง
ว่าอะไรนะ
ๆเล่นด้วยสิ
โอ้หลีชีต
โอ้ยโอ้โห
งั้นก็ต้องสร้างห้องแล้วล่ะ
โอ้โหเกชาแรงมังกรเคลียร์บี
ฮะมังกรเหรอ
เคลียร์บีเลยนะ
ปกติใน TIA ก็เจอมา
อุ้ย
มัน
เอ้ยจังหวะนี้แหละพี่
สำหรับพี่อะปกติแต่สำหรับน้องอะไม่ปกติ
ต้องไม่พี่ต้องไม่พลาดอีกพี่ต้องไม่พลาดอีก
โอ้ เอเอเอเราก็เจอมาแล้ว
โอเคติดคืออีกแล้ว
โอ้พี่
ผลจากเคราะห์หามยามร้ายหรือเปล่านะ รับเคราะห์ไปแทนซะ
อ้าวรับโทษ
โอ้ยทำไมยิงแต่ละทีนี่คือติดคือ ไม่เข้าใจ
รอบแรกก็คือยิงผิด
เพราะหามยามร้าย
คือ
อุ้ย
พี่บอกแค่นับเหมือนพี่ขายฝันนะบอกว่าน้ำเดี๋ยวพี่ช่วยน้ำไม่ต้องห่วง
เฮ้ยน้ำนะเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
เดี๋ยวช่วยน้ำเอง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 
แรกแรก เฮ้ยเฮ้ยช่วยไปเถอะพี่ทางขวาพี่คนตั้งอยู่นะพี่ไปช่วยมันก่อนไหม เออนั่นแหละพี่อ้าวไอ้แค่แยกช่วยแล้วหนึ่งโอ้
อุ้ย
my god
ปันปันเพื่อนปัน
อะไรคือแบบสำรวจ
พี่นายปั่นอยู
อุ้ย
ด้วยไอ่
พี่นายปั่นอยู่
ก็เฮียแล้ว
พี่
โอ้ยกดน้ำหอมไม่ทันนะพี่ว่าพี่กดย้ำๆรัวๆนะทำไมมันไม่
นาย เฮ้ยหมอปั่นอยู่หมอปั่นอยู่หมอปั่นอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจ่าเอ๋จ่าเอ๋
โอ้ยค้าง
โอ้ยพี่นายตามมาแล้วโอเคเหลือพี่คนเดียวเลยนะ
โอเค
พี่ไม่ช่วยผมเลย
อ้าวเดี๋ยวนะ อ้าวไม่ทันโทษที
หืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เพชร
มีคนนึงวิ่งไปอยู่ไม่ใช่หรอก่อนนั้น
พี่เพชร พี่เพชร พี่เป็นคนสุดท้ายแล้วนะที่เหลือ
จุดเครื่องแบบมาแรงเลยก็ดีนะ
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
อยู่รอด โอเคพี่เพชรโอเวอร์ต้องแบบนี้สิ
ว้ายตาย
เออพี่เพชรตามมา
นายตาม มา
พี่รู้ไหม
เอ
พี่รู้ไหม
อ
เออ
พี่รู้ไหมตอนแรกที่น้องตายน้องก็ตายเพราะน้องเพราะ
เอา
warp เปิด warp แล้วแบบโดนตีค่ะ
น้องตาย
นั่นแหละ
น้องตายเพราะน้องตายเพราะใครก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรนะพี่ ข้อหามยามร้ายมาอยู่ด้วยกันเถอะ
พี่ต้องส่งพี่ต้องทิ้ง
อุ้ย มาอยู่
แก๊ง
มรดกไว้
ด้วยกัน
แมลงสาบ
ให้เพื่อน
เลย
แก๊ง
โอ้ยทำไมดุ
อ้าว
แมลงสาบ
อ้าว
เอา
อ้าวปีชาคงคิดว่ากดย้อนละมั้ง
คนนี้อยากตายแล้วเนี่ยคนนี้อยากตายแล้วเนี่ยเออตาม
ตาย ตามมาตาย
เคาะหาม
โอ้โหหน้า
ตาม
ยามร้ายกูบอกแล้วใช่ไหมว่าเคราะห์หามยามร้ายมันเป็น
เก้าอี้
นักบวชหญิงตายเรียงกันเป็นพืช
skin อาถรรพ์
แล้วประเด็นคือไอ้แก๊งเอ็นนะตายตายเลยเนี่ย
เออ เรียงกันสามตัวแต่กันสามตัวโอเค
เออแต่พี่เพชรเป็น
สามคนแรกก็ไอ้พวกเนี้ยแหละ
last man standing ว่ะ
แกทำไมมันถึงได้วิบัติขนาดเนี้ย
ฮะ
ทำไมมันถึงได้วิบัติขนาดเนี้ย
มีบางคนนำวิบัติมาไงมันเลยไล่เก๋หมดเลยอะ
อะไรหยออะไรหยอ เราแค่เศรษฐกิจเอาจริงนะมันไม่น่าจะตายแค่แก๊งนักบวชแล้วดูจากทรงน่าจะตายกันทั้งปี
ฮะ
ได้น่าจะตายแปดแล้วมั้งเนี่ย
นี่ประเด็นคือเครื่อง ของพี่พี่ทิ้งไว้เพื่อนประมาณ6%นะ
กวางเอ๋อเหรองง
นิดหน่อย
อ้าวกวางทำไม
มันดึงโดนบ้างไหมเนี่ย กวางเอ้า
เอ้ย ทำไมพี่เพชรวิ่งหนืดๆอ่ะปิงเหรอเอาไม่หนืด
ฮะมันโดนอันนั้นกวางนานๆอ่ะ
โดนกับดักกับดักกับดัก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้อันนั้นที่ดึงของกวาง
กับดึงอะไรพวกนี้ปะ
พี่ต้องกอบกู้ชื่อเสียงแกงนักบวชรอดให้ได้
ใช่ใช่
เออตาย
ไม่
ใช่
เถอะ
รอดกวางมันมีไอ้นั่นอยู่
ไม่น่ารอดนะกวางนี่ฮุกมาจากไหนเฮ้ยกวางตอนนี้ฮุกไม่เคยโดน
ตายไปเถอะ
หามย
เลย
โอ้โห
ร้าย
วิ่งอยู่เนี่ย
บอกแล้วใช่ไหมข้อหามยามร้ายไม่มีทางไม่ออกด้วยกันเหรอเออ
ความ
กวางตัวนี้คุกไม่แม่นกวางตัวนี้คุกไม่แม่น
กวาง
ว่าก่อนหน้านี้มันฮุกไม่โดนใครนะเว้ยแต่พอแบบตอนที่เพชรจะตายแม่งฮุกโดนเฉย
เออหุ้ยเขาสวยอ่ะ
โอเคมันกำลังจะตายหมดทั้งกลุ่ม
หมายถึงเขา เขาที่แปลว่าเขาหรือเขา
หมายถึงเขาพี่เพชรเฮ้ย
อุ้ย
ที่แปล
พี่เพชร
รอดรอด
ว่าเขาบนหัว
รอด
รอดรอด
รอดได้ยังไงเนี่ย
รอดอยู่
จะรอดเลย
ตาย เฮ้ยพี่เพชรทำไมไม่ตายเนี่ยเศร้าจัง พี่เพชรไปช่วยเพื่อนดิ
อุ้ยจริง
อย่าปล่อยให้พี่เขาเออ ก๊อปชื่อเสียงแก๊ง
รอดเถอะ
อุ้ยมันมามันมามันมามันจะเทเลมา
เจ๊งเหรอเนี่ย เล้ง เขาหามยามรวย
เฮ้ยฉันต้องช่วยให้
โอ้ยไป
ส่องกรรม
ได้ทันไหมทันไหม
ไม่นะไม่นานหรอกแต่พี่เพชรจะได้ออกประตูแน่ๆเพราะว่าประตูเปิดแล้ว
ไม่ทันหรอก
อุ้ย
กูไม่น่าใส่ skin เฮียดีมาเลยข้อหามยามร้าย
ไม่เป็นไรนะ skin ชุดว่ายน้ำพี่ก็โดน
เออ เออรู้สึกว่ามันจะเป็นคำสาป
พี่แต่คือ มันเป็นคำสาป
เฮ้ยพี่
skin น้องไง
รอดแล้วเย่
รู้สึกว่ามันจะเป็นคำ
โอเครอด เกือบหาไม่แล้วชีวิต
กอบกู้ชื่อเสียงได้แล้วคนหนึ่ง
เออ แต่สงสัยพี่เพชรจะรอดคนเดียว
ไม่มันอาจ
เฮ้ยเหลือนางหมออยู่
แต่นางหมอมันเจ็บนะ
เฮ้ยนางหมอจูกอยู่นี่ว่ะ
แล้วดีจาด้วย
เอ้า
กูบอกแล้วมันไม่รอดหรอก <laughs> ว่า
อุ้ย
แล้วนักเต้นก็วนอยู่กับกวาง
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่น่ารอด นักเต้นก็ไม่น่ารอดถ้าคนอย่างนี้ไม่ได้ออกหรอก
นัก เออวางกับดักอันนี้อะ นักเต้นสู้ๆแต่แกไม่น่ารอดหรอก
อ๋อโอเคตายครับ
น้องบอกแล้วใช่
เต้นไม่น่ารอดแล้วนะ
ตายครับใกล้ขนาดนี้ตาย
ไหม น้องบอกแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเขามีสปรินต์ตอนลงหน้าต่างลง
แหมเคาะหามยามร้าย
ใช่ลงจากที่สูง มี
แล้วก็
เคาะ
ฮีบเท
ยังจะซื้อที่
หาม
อีก
เขา
เดิม
ยามร้าย
ระวังนะระวังนั่นกับดงกับดัก
เออเคาะหามยามร้าย
อะไร
เออ พี่เพนรอดคนเดียวด้วยนะ
ได้ไงวะ